อ่าค่ะ
อรุณสวัส ดิ์เรามาที่ไหนกันครับ
โอ้โหบรรยากาศตลาดใหญ่ขนาดนี้อตกสิคะเชฟคะโอ้รับรองเลยเชฟจะได้ของเยอะแยะไปหมดเลยรังสรรค์อาหารให้เราได้อร่อยค่ะ
ครับผม พูดถึงเมนูของเรา
อะไรคะเชฟ
นะครับ เนื่องจากวันนี้เป็นวันที่จะขึ้นปีใหม่นะครับ
อืม
เราก็ต้องตั้งโต๊ะเป็นมงคลนิดนึงนะครับ
โอ้โห
อาหารตั้งโต๊ะวันนี้จึงมีปลาเป็นวัตถุดิบหลัก
นี่
ที่เลือกปลาเพราะว่าในประเพณีของชาวจีนอย่างนี้นะฮะเวลาไหว้เวลาอะไรอย่างนี้นะครับมักจะมีปลาเป็นหนึ่งในอาหารมงคล
อ่า อ่า
กินปลาเนี่ยคือเหลือกินเหลือใช้อะไรอย่างนี้
โอ้ ค่ะถ้าอย่างนั้นต้องการปลาใช่ไหมคะหนึ่งอย่าง
เดี๋ยว เชฟจัดการเรื่องปลา
ค่ะ
นะครับ ส่วนน้องเชียร์เดี๋ยวไหว้วานน้องเชียร์ไปลองซื้อผักให้เชฟหน่อยดีกว่า เดี๋ยวจะเขียน
ค่ะ
list ให้ว่ามีอะไรบ้างโอเคนะ
ได้ค่ะ
ฝากด้วยนะครับ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
เจอกันครับ เจอแล้วครับ ปลานี่อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้ผมจะใช้เป็นปลากระพงขออนุญาตดึงออกมาเลยฮะนี่ดูสิตาใสแดงนะครับดูเหงือกของเขานะฮะยังแดงยังสดอยู่นะครับถ้าพูดถึงปลาเนื้อขาวเนี่ยเขาจะมีไขมันที่ต่ำมากนะครับเพราะฉะนั้นเหมาะกับคนที่กำลังรักษาสุขภาพนะครับโดยที่ปลาเนื้อขาวส่วนใหญ่เนี่ยบางชนิดนะฮะมีไขมันต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะครับแล้วถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมไม่ชอบปลากระพงนะเราก็ยังสามารถใช้ปลาเนื้อขาวอื่นๆได้เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นปลาสำลีปลาจาระเม็ดนี่นะฮะถ้าจาระเม็ดใหญ่เขาก็เรียกว่าเต่าเต้ยที่คนนิยมทานกัน
นี่จะอยู่ตรงนี้หมุนทำไมก็ไม่รู้สวัสดีค่ะอุ้ยกำลังหาผักสลัดน่ากินน่ากินอยู่เลย หอมแดง บาซามิกโอเค
เสร็จยังครับคุณ
อุ้ยตายอ่ะผักเรียบร้อย
เรียบร้อยจะได้ปลามาพิมพ์โอ้โหขอบคุณครับ
ไอ เท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ
โอ้ย
พี่พูดเล่นเหรอคะเนี่ย โอ้
โอ้โห
ขอบคุณมากค่ะ
ที่นี่ที่เดียวนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
สุดยอดเลย
โอเค ของเราพร้อมแล้วตอนนี้พี่หมอช้างน่าจะเตรียมสถานที่ให้เราได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่อาจจะลองเงือบเราก็ได้
นั่นน่ะสิรีบไปหาแกดีกว่าไป
ไป ไปดีกว่าครับ
เอาละค่ะ นี่วัตถุดิบของเราพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ
รายหน้าเรียงตาเยอะมากเลยเห็นไหม
ใช่ พวกเราก็พร้อมเช่นกันแต่ก่อนจะพร้อมอยากถามพี่หมอช้างมากเลยค่ะ
ครับ ครับผม
ทำไมต้องเลือกที่นี่เลยคะพี่
เราจัดฮวงจุ้ยมาแล้ว
ฮะจริงเหรอคะพี่รับรับพลังเงี้ยเหรอคะ
ครับ นี่เป็นจะปีใหม่แล้วเนี่ยชีวิตเราต้องสว่างสดใส
โอ้โห
เราต้องออกมากลางแจ้ง
รับวิตามินดีนะฮะ
รับพลังใช่ไหมคะพี่หมอ
เพื่อรับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์แบบนี้
อ๋อ
ครับผม
ข้างหลังเป็นภูเขา ข้างหน้าเป็นน้ำ
เนาะ โอ้โห
ข้างในสุข
อ่า
แต่อยากรู้ว่าวันนี้เชฟจะทำอะไรผมทานฮะ
อ๋อ ค่ะ
ได้เลยครับวันนี้ครับคุณหมอครับวันนี้เป็นเบอร์เกอร์ข้าวโอ๊ตปลากระพงครับเป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะครับที่เน้นการดูแลตัวเองด้วยคำเล็กๆครับ
โอ้แล้วแล้วการดูแลตัวเองด้วยคำเล็กๆนี่เป็นยังไงฮะ
ทานครับ อ่านี่เลยเป็นคอนเซ็ปต์ของเราครับคุณหมอครับการดูแลตัวเองด้วยคำเล็กๆนะครับก็คือการที่เรารู้จักปรับเปลี่ยนอาหารการกินเล็กๆน้อยๆนะครับหันมาใส่ใจ
อืม
อืม
คุณค่าของอาหารแต่ละคำเราเลือกกินคำเล็กๆที่มีประโยชน์ครับเพื่อสุขภาพที่ดีของเรา
อ๋
อื
นะครับ
ม
อโหดีมากเลยอันนี้
ครับ
นี่เลยค่ะ
เตรียมรับปีใหม่จะได้มีสุขภาพดีรับปี
อย่าง
โอ้โห
ใหม่นะ
ใช่ครับ
สุดยอดเลยนะคะถ้าอย่างนั้นเชฟคะอย่ารอช้า
ใช่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตอธิบายเลยว่าจะทำอะไรบ้างนะฮะวันนี้
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
อ่านะครับ
อย่างแรกเลยนะครับคือเชฟก็เลือกที่จะเปลี่ยนนะครับจากปกตินะฮะเมนูนี้เบอร์เกอร์นะครับก็จะเป็นขนมปังขาวธรรมดาครับแต่วันนี้เราจะปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับเราจะใช้เป็นข้าวโอ๊ตแทน
ครับ ครับ อ๋อ
อืม
นะครับ
อ๋อ
ซึ่งข้าวโอ๊ตเนี่ยเขามีสรรพคุณมากมาย
ครับ
อ่า
นะครับที่สำคัญอย่างหนึ่งคือเบต้ากลูแคนครับ
ค่ะ ค่ะ
เบต้ากลู
อ๋อ
อู้ดีนะเบตากูแคน
แคนเนี่ย อ่าเขามีส่วนช่วยในการลดคอเลสเตอรอลของเรา
โอ้โห
ค่ะ
นะครับและที่สำคัญนะครับข้าวโอ๊ตยังมีโปรตีนสูงด้วย
โอ
ซึ่งก็คือเป็นกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายมากใช่ไหมครับพี่หมอ
้ ค่ะ นี่เขาตั้งใจเลือกไส้ข้างในมาเพื่อพี่หมอเลยนะ
โอเค เป็นยังไงฮะข้างในเป็นยังไงฮะ
ใช่ครับ
นี่เลยอ่ะเชิญเชฟค่ะ
นี่เป็น ปลากระพงครับผม
อ๋อโอเคนี่สุขภาพเต็มที่เลย
นี่นะครับ ใช่ครับแล้ว
โอ้
ครับ
อย่างปลานี่ถือว่าเป็นอาหารมงคลใช่ไหมครับพี่หมอ
ฮวงจุ้ยเนี่ยการกินปลาเนี่ยหมายถึงการเหลือกินเหลือใช้
ค่ะ
อ
เลย
อ่า
่าถูกแล้วแล้วถูกแล้วที่เราเลือกมานะครับ
ใช่ไหม ใช่ไหมคะ
ครับ
อ่ะอย่างโดยปกตินะครับ
ครับ
เบอร์เกอร์ปลาเนี่ยเขาก็จะเน้นนิยมนำไปชุบแป้งทอดใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
แต่วันนี้เราจะเปลี่ยนครับเราจะเปลี่ยนเป็นใช้การอบแทนเป็นการลดไขมันไปในตัวครับแล้วก็ลดการใช้น้ำมันด้วย
ค่ะ อืม โอ้โหเ
นะครับ
โอ้โหดูสุขภาพมากมื้อนี้
ห็นไหมคะ ใช่ค่ะ
สุขภาพมากครับ
นะครับครับ
ที่สำคัญครับลืมไม่ได้อีกอย่างหนึ่งครับคุณหมอ
ครับ
อะไรคะ
ทานปลาทอดก็จะต้องมีทาร์ทาซอสนะครับอย่างทาร์ทาซอสโดยทั่วไปนะเขาจะใช้มายองเนส
ครับ ครับ
ค่ะ
ซึ่งมายองเนสนี่มีไขมันสูงมาก
อืม
ฮะ
ใช่ไหมครับแต่วันนี้เราเปลี่ยนเป็นมายองเนสแบบ low fat ครับแบบไขมันต่ำ
อืม
เพื่อลดปริมาณไขมันเข้าไปอีก
อ๋อ
โอ้โหลดทุกส่วนเลย
โห
ลดทุกส่วนครับ
ค่ะ
ครับเอาเป็นว่าเมื่อได้ทราบกันแล้วเดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลย
ลุยลุยเลยไหมฮะ
ลุยเลย
ลุยเลยดีกว่าครับ
โอ้โห
ค่ะ
ฟังอยู่แล้วอยากทานมากเลยตอนนี้ครับ
ใช่
เดี๋ยวเริ่มที่ปลาก่อนเพราะว่า
ครับ
พอเรามาเปลี่ยนเป็นการอบเนี่ยนะเราใช้เวลามากขึ้นพอสมควร
ค่ะ โอ
นะครั้บเราต้องใช้เวลาให้เขากว่าจะสุกเนี่ยสักพักหนึ่งอ่าอันนี้
ค่ะ
อ่านะครับ
อันนี้ปลานะครับคือปลาชุบแป้งทอดเหมือนเราทำคล้ายคลึงกันคือเรานำมาชุบแป้งแห้งก่อน
โอ้นี่นี่นี่ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเชฟจะชุบไข่แล้วก็ชุบเกล็ดขนมปังนะครับแต่ว่าอย่างที่บอก
อ๋อ
อืม
เราจะนำไปอบแทน
ครับ
โอ้
นะครับเดี๋ยวเชฟทำไปเรื่อยๆเลย
ได้เลยค่ะทำเลยค่ะ
นะครับ
อันนี้อันนี้อะไรฮะ
นี่คือเกล็ดขนมปังกรอบนะฮะ
อ๋อ
ตอนนี้อาจจะมีปัญหาเล็กน้อยในเรื่องของกระแสลมแต่ไม่เป็นไรเราทำได้นะครับ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
คือนอกจากชุบแป้งแล้วเนี่ยเราก็ต้องชุบ
เกล็ดขนมปังครับ
เป็น step ของเขาใช่ไหมคะเชฟ
อ๋อเพื่อให้มัน
เพื่อเพื่อให้มันกรอบ
อืม
อ๋อโอเคฮะ
นะครับเพื่อมันกรอบ นะครับ
โชว์อะไร
นี่คือนี่คือหนึ่งชิ้นนะ
ค่ะ
ครับ
ครับอันนี้เรามีทางเลือกนะฮะคือเราจะชุบแป้งครั้งเดียวนะครับหรือว่าสองครั้งก็ได้จากนั้นหลังจากเราได้อย่างนี้นะครับเราจะนำไปพักในตู้เย็น
ค่ะ
ประมาณห้าถึงสิบ
ครับ
นาที
ครับ
นะครับเพื่อให้ไข่กับตัวเกล็ดขนมปังเนี่ยเขาเซตตัวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเชฟจะทำ
ค่ะ
ครับ
น้ำสลัดนะครับน้ำสลัดนี้ก็ง่ายมากๆนะครับอันนี้เป็นเคล็ดลับเล็กน้อยในการทำน้ำสลัดเขาเรียกว่าวัตถุดิบที่เปรี้ยวแล้วกันไม่ว่าจะเป็นเลมอนมะนาวเอ่อน้ำน้ำน้ำส้มสายชูอันนี้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คือน้ำส้มสายชูบาลซามิกนะฮะ
อ๋อบาลซา
อ๋อ
อ่าซื้อส่วนที่เปรี้ยวเนี่ยประมาณหนึ่งส่วน
มิกนะครับอ่า ครับ
ต่อน้ำมันซึ่งก็คือน้ำมันมะกอกนะครับประมาณ
ค่ะ
สองถึงหนึ่ง ส่วนอันนี้แล้วแต่ความชอบความมันของเราแต่วันนี้เชฟจะทำเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง
ค่ะ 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 โอเค
นะครับอ่าเดี๋ยวเราใส่ พอปรุงรสเนี่ยก็ต้องพูดถึงการปรุงรสนิดหนึ่ง
อืม ค่ะ
นะครับเพราะว่าสิ่งสำคัญมากเลยนะครับการในการปรุงรสเนี่ยก็คือการเลือกซื้อเครื่องปรุงนะครับ
อ๋อครับ
อ่าสำคัญมากเลยควรอ่านฉลากโภชนาการทุกครั้งก่อนซื้อ
อืม
อ๋อฮะฮะ
นะครับและที่สำคัญก็ต้องปรุงให้ไม่หวานไม่มันไม่เค็มจนเกินไป
ได้ครับ
อ่าเห็นไหมเขย่าแป๊บเดียวเข้ากันดีแล้วก็พักไปก่อน
อ๋อใช้ที่เขย่าเอา ค่ะ
แล้วซอสเริ่มต้นที่มายองเนสแบบ low fat
ค่ะ
นะครับต่อมาอันนี้คือแตงกวาดอง
ค่ะ
อ่าพอถ้าเราทำทาร์ตาซอสใช่ไหมเราก็จะลืมพวกแตงกวาดองไม่ได้เลยเพราะว่าเป็นวัตถุดิบที่เข้ากันมากกับทาร์ตาซอสนะครับและที่สำคัญเจ้าแตงกวาเนี่ยเขามีมีคุณประโยชน์สูงนะครับมีวิตามินซีสูงมาก
ค่ะ อืม
นะครับและการการหมักของเขาเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราหมักด้วยวิธีการธรรมชาตินะครับ
ค่ะ
เขาจะมีจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย
อืม
นะครับ ที่ช่วยในเรื่องของลำไส้ระบบลำไส้ของเรา
ดีค่ะ
นะครับมา เอาเป็นว่าเดี๋ยวขนมปังเนี่ยไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเชฟจัดการเรื่องที่เหลือเองได้
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่หมอไปพักผ่อนก่อนแล้วกันเนาะ
ได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวเชฟพา
อ่า
เชิญเชิญพี่หมอกับเชิญเชียร์
พี่หมอไปเอง
อ่า
ครับ
เชิญเชฟค่ะ
ได้ได้
เชิญค่ะพี่หมอคะ
ครับผมเชิญครับ
ได้ครับผมลงไปเองได้นะน้องเชียร์อยู่ตรงนี้ก็ได้นะ
เชิญค่ะ ครับไม่เป็นไรพี่หมอคะเดี๋ยวกลัวพี่หมอจะหกล้มค่ะไปกับเชียร์
นั่นน่ะสิครับเชียร์
โอเคครับ
ดีกว่าค่ะ นี่นะคะ ลงมาก่อนพี่หมอช้างก็เลือก location นี้ให้กับเราแล้วนี่
เรียบร้อยแล้วครับเบอร์เกอร์ข้าวโอ๊ตปลากระพงของผม
ค่ะ โอ้โห เป็นไงคะหน้าตา
นะครับ
โอ้โหหน้าตานี่ถูกหลักฮวงจุ้ยมาก
จริงเหรอคะ
ยังไงล่ะครับ
เปรียบเสมือนมีภูเขาอยู่ข้างหลังอีกแล้วเห็นไหม
ยังไงคะ อ๋อ นี่ไงนี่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 
มีภูเขาอยู่ข้างหลัง
นี่เพื่อความปรับสมดุลให้กับร่างกาย
ครับผม
น้ำนะคะ ที่เราเอามาเป็นเครื่องดื่มนี่ก็เป็นน้ำเพื่อสุขภาพเช่นกัน
เป็นทำอะไรฮะ
อันนี้เป็น mixed berry ค่ะ
อ๋อ
ก็จะมีสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็จะมีบลูเบอรี่ แล้วก็มีราสเบอรี่ สตรอเบอรี่ที่เขาจะมีวิตามินซีสูงนะคะ ส่วนบลูเบอรี่เนี่ยนะคะ ก็จะมีใยอาหาร แล้วก็มีส่วนนะคะ สารอาหารที่ช่วยของเรื่องระบบประสาทและสมอง
โอ้โห
แล้วก็ราสเบอรี่นี่จะเป็นมีสารต้านอนุมู อิสระนะคะ แล้วก็มีสารสีแดงที่ช่วยในการหมุนเวียนระบบโลหิตของเราอีกด้วย
โอ้โห
โอ้โห ต้องดื่มค่ะ
เป็นสีมงคลรับปีใหม่
นี
นี่
ขออนุญาตค่
นี่
อ่า
ขอบคุณนะครับ
ะ
ต้องอ่าขอขอเรียกชื่อน้องเชียร์นะ
อ่า
เชียร์ครับ
อ่า
ค่ะที่คำพรมาเลยค่ะ
เชียร์ครับผม
อ่านะครับ
เชียร์ค่ะ
พอดื่มไปแล้วเนี่ย
หายเลยใช่ไหมคะ
ดีขึ้นเลย
อ่า <laughs> ลุ้นอยู่
ดีเลยฮะ กำลังรอ
รู้อยู่
แต่ว่าอะไร
กำลังลุ้นลุ้น
ว่าอะไร รู้เห็นเงียบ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 ไป อืม อร่อยฮะไม่ได้มาชื่นชมเพราะว่าออกทีวีนะนี่พูดนี่พูดจากใจนะ
ค่ะ
โอ้โห
นี่
นี่คือน้ำสลัดที่
ใช่ที่เราเช็คเค้ก
เราพยายามใส่ อ่
ค่ะ
ใช่ครับที่เราเช็ค
า
ลองดูนะฮะ
อืมพอเคี้ยวเข้าไปแล้วเนี่ยเราสัมผัสถึง ป่าฤดูร้อน
อือหือ
อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
อืม
คือไวน์ rocket เนี่ยต้องบอกว่ามันบางทีเนี่ยมันจะขมนิดนึง
หอม
ขมฮะรสรสจัดมาก
ค่ะ
ถ้าเกิดกินเปล่าๆเนี่ยเด็ดมากินเนี่ย เหมือนกินมะระเลย
โอ้โห
แต่พอมาอ่ะพอมามีน้ำสลัดมีอะไรเข้ามาปุ๊บเนี่ย
เปรียบได้ดีค่ะ เออ
เออเพราะ
เข้ากันได้ดีนะครับ
กลมกล่อมมากขึ้น
โอ้ต้องขอบ
นะครับนี่ถือว่าเป็นจานที่ทำให้เราแบบเริ่มสนใจอาหารสุขภาพมากขึ้นนะเนี่ย
โอ้ต้องบอกนะคะว่ารสชาติเนี่ยกลมกล่อมมาก
ครับ
ไม่หวานไม่มันไม่เค็มจนเกินไปนะคะ สมมากๆเลยนะคะ สมกับเป็นคำเล็กๆ แต่เน้นไปด้วยคุณภาพจริงๆค่ะโอ้ปรบมือให้เชฟค่ะ
โอ้โห ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับแค่เชฟได้ยินอย่างนี้ก็ปลื้มแล้วฮะคนทำอาหารหายเหนื่อยเลยครับ
ขอบคุณค่ะ โอ้ ใช่ใช่ไหมคะ โอ้นี่แต่ว่าวันนี้จริงๆแล้วพี่หมอช้างเราไม่ได้มาให้เกียรติมาร่วมทานอาหารแล้วก็ทำอาหารกับเราเท่านั้นนะคะพี่หมอช้างมีผล
ครับผม ครับผม
จะปี
งานมีอะไรมาฝาก
จะปีใหม่แล้วนะครับก็ฝากผลงานนะครับผล
ค่ะ
ครับผม
งานละครไม่มีนะครับผลงานเพลงก็ไม่มีนะครับ
<laughs> นะครับ
คำพยากรณ์นี่มีมาฝากให้กับคุณผู้ชมนะฮะ
อ๋อ
ว้า ว
หนังสือดวงปีหน้านะครับสิบสองราศีนะ
นี่ ค่ะ
ครับผม
ครับก็เล่มละราศีนะครับเดี๋ยวผู้โชคดีก็ตามกติกาเรานะ
อืม ค่ะ อ่าฮะ
นะครับแล้วเดี๋ยวก็จะ ส่งหนังสือไปให้ท่านพร้อมลายเซ็นด้วยครับ
ติดตามทางไหนนะคะเชฟ
ห้ามลืมนะครับคุณผู้ชมครับต้องติดตามนะครับทางแฟนเพจ Facebook ของ Asean ยัมมี่ นะครับห้ามลืมจริง
นะคะ โอ้โห ต้องขอบคุณพี่หมอช้างมาก
อ่า
ๆ เลยนะคะ ให้เกียรติมาร่วมทานนะ
ได้ครับ
ขอบคุณ
คะ
ยินดีครับยินัดีค
มากคร บ
โอ้เอ๊ะแต่ว่า
รับ
มาช่วยกันทำอาหารแล้วก็มาชิมอาหารของเชฟด้วย
โอ้ แต่ว่าเราจะไปไหนยังไงกันต่อดีคะเชฟ
เออ นั่นน่ะสิอ่ะแล้วเชฟไม่มีไอเดียเหรอ
เออ
ไปไหนกันดี
ปีใหม่แบบนี้เนี่ย
ไปไหนเอาอุ๊ยขอบคุณมากค่ะช่วยหนูมากเลย
ต้องบอกว่า วัดที่สำคัญอีกหนึ่งวัดนะครับก็คือวัดสุทัศน์นะคนไทยเนี่ยก็เชื่อว่าเป็นหนึ่งในเวลาเราไปไหว้พระเก้าวัด
ค่ะ ใช่
ครับผม
อ่านะครับก็จะต้องมีวัดสุทัศน์นะเพราะเหมือนกับคำว่าทัศน์เหมือนทัศนะ
ค่ะ
การมองเห็นนะครับหรือว่าการที่เราได้พบกับสิ่งดีๆในปีใหม่อ่าคนก็จะนิยมไปขอพรกันที่วัดสุทัศน์กันในเรื่องของโชคในเรื่องของการทำงานได้ด้วยเหมือนกันครับ
อ๋อ ค่ะ โอ้โห เยี่ยมเลย
แนะนำขนาดนี้แล้วก็ต้องไปต้องไปแล้วล่ะ
นะคะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราทานให้เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปวัดสุทัศน์กันต่อแล้วกันนะคะอ่ะลุยเลยค่ะ
ใช่ครับ กินเลยนะ โอ้ไปกินฟักทองจริงด้วย
เห็นไหม เห็นไหมบอกแล้ว อ่านี่แหละถึงแล้วนะคะ
ถึงแล้ว
ตามคำแนะนำของพี่หมอช้างเลยนะคะเราอยู่กันที่นี่ค่ะ
ครับผม
วัดสุทัศน์เทพวรารามนั่นเองค่ะ
ใช่